สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ชั้นเรียนประถมศึกษาปีที่ 3 วิชาประวัติศาสตร์ กับคุณครูพัชรพันธ์ รักเล่งอุดมหิรัญ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การใช้ศักราชตามปฏิทินไทยและปฏิทินสากล ให้นักเรียนเปิดคลิปที่มาของศักราชที่ปรากฏในปฏิทินนะคะ ให้นักเรียน ตั้งใจ ชมนะคะ
ปีศักราช
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่า วันนี้เราจะได้มาทำความรู้จักกับ ปีพุทธศักราช คริสตศักราช และฮิจเราะห์ศักราช จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปติดตามกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ครูไม่ได้มามือเปล่านะคะเด็กๆ เห็นไหมคะว่าครูถืออะไรมาด้วย ปฏิทินนั่นเองค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับปีศักราชต่างๆนะคะ เรามาเริ่มจากปีพ.ศ.กันก่อนเลยนะคะ ครูเชื่อว่าเด็กๆคงจะคุ้นเคยกันดี พ.ศ.นั้นย่อมาจากพุทธศักราช เช่นปีนี้เป็นปีพ.ศ. 2554 ก็คือ ปีพุทธศักราช 2554 นั่นเองค่ะ
พ.ศ. หรือพุทธศักราชนั้น คือปีทางศาสนาพุทธ พุทธศักราชหนึ่งเริ่มนับเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน
ถ้าอย่างนั้นปีนี้พระพุทธเจ้าก็ปรินิพพานครบ 2,554 ปีแล้วสิคะคุณครู
การนับปีแบบพ.ศ.หรือพุทธศักราชนั้นจะนิยมใช้ในประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา เช่นประเทศไทย
ส่วนในปฏิทินที่ครูถืออยู่นี้ก็มีอักษรย่ออีกอันหนึ่ง ใครเห็นบ้าง บอกครูหน่อยค่ะ
ผมเห็นครับ คศครับ แล้วคศเนี่ยย่อมาจากอะไรหรอครับคุณครู
ปีคศย่อมาจากคริสต์ศักราช ซึ่งเป็นปีทางศาสนาคริสต์ อย่างเช่นปีนี้เป็นปีคศ 2011 หรือคริสต์ศักราช 2011 นั่นเองค่ะ การนับปีคศหรือปีคริสต์ศักราชนั้น จะเริ่มนับตั้งแต่เมื่อพระเยซูประสูติเป็นคศ1ซึ่งคศหรือคริสต์ศักราชนั้น จะนิยมใช้ในประเทศที่นับถือศาสนาคริสต์ และยังเป็นศักราชสากลที่ทั่วโลกนิยมใช้กันอีกด้วยค่ะ
นักเรียนคะ นอกจากพศ หรือพุทธศักราช และคศ หรือคริสต์ศักราชที่ครูสอนไปเมื่อสักครู่นี้ ยังมีอีกหนึ่งศักราชที่นักเรียนยังไม่คุ้นเคยกัน ใครตอบครูได้บ้างคะ
ไม่รู้ค่ะ หนูรู้ค่ะ ปฏิทินที่บ้านหนูมีบอกเป็นพศค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ ครูมีปฏิทินอีกแบบหนึ่งเป็นของศาสนาอิสลามนะคะ นักเรียนอาจจะยังไม่คุ้นเคยกัน ครูจะบอกให้ว่าสำหรับประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามนั้น จะใช้ปีฮศค่ะ ซึ่งย่อมาจากฮิจเราะห์ศักราช โดยจะเริ่มนับจากปีที่นบีมุฮัมมัดอพยพออกจากนครเมกะฮศหรือฮิจเราะห์ศักราชนั้น จะนิยมใช้ในประเทศที่นับถือศาสนาอิสลาม ทีนี้นักเรียนพอจะรู้เรื่องปีพุทธศักราชกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าเรามีนับอะไรกันบ้าง มีพุทธศักราช คริสตศักราช และฮิจเราะห์ศักราชค่ะ น้องๆ มาพักเล่นเกมสนุกๆกันสักครู่ก่อนนะคะ กับเกมจับคู่ค่ะ
คุณครูคะ เราจะทราบได้อย่างไรคะ ว่าปีพศกับปีคศห่างกันกี่ปี
ถ้าเราอยากทราบว่าปีพศห่างกับปีคศกี่ปี ให้นำปีพศมาตั้งแล้วลบด้วยปีคศค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนำปีพุทธศักราช 2554 มาตั้ง แล้วลบด้วยคริสตศักราช 2011 ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือ 543 เท่ากับระยะห่าง ระหว่างปีพุทธศักราชและปีคริสตศักราชค่ะ
อ๋อ เพลินเข้าใจแล้วค่ะ หมายความว่าปีพุทธศักราชห่างจากปีคริสต์ศักราช 543 ปี
ถูกต้องค่ะเพลิน
ครูครับทำไมตัวเลขปีพศมีจำนวนมากกว่าปีคศล่ะครับ
เพราะว่าปีพุทธศักราชมีมาก่อนคริสต์ศักราช 543 ปีค่ะ
ครูครับ แล้วมีวิธีเทียบปีศักราชยังไงอะครับ
ถ้าหากเราต้องการเทียบปีพุทธศักราชเป็นปีคริสต์ศักราช มีหลักการเทียบดังนี้ค่ะ ถ้าเราต้องการทราบปีพศ ให้นำคศมาตั้งบวกด้วย 543 จะได้เท่ากับปีพศค่ะ แต่ถ้าหากเราต้องการทราบปีคศ ให้นำปีพศมาตั้ง แล้วลบด้วย 543 จะได้เท่ากับคศค่ะ
คุณครูคะ เพลินยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เลยค่ะ ช่วยยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิจ้าเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูอีก2ตัวอย่างนะจ๊ะ เริ่มที่ตัวอย่างแรก การเปรียบเทียบพศเป็นคศค่ะ สมมุติว่าเราต้องการหาว่าปีพศ 2555 ตรงกับปีคศใด ให้นักเรียนนำพศ 2555 มาตั้ง แล้วลบด้วย 543 ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้คือปีคศค่ะ มีใครตอบครูได้บ้างคะว่าผลลัพธ์ที่ได้ตรงกับปีคศใด
ผลลัพธ์ที่ได้คือ 2012 ครับ หมายความว่าปีพ.ศ. 2555 ตรงกับปีค.ศ. 2012 ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะเต้ย เก่งมากเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูการเปรียบเทียบคศเป็นพศกันบ้างนะคะ สมมุติว่าเราต้องการหาว่าปีคศ 2007 ตรงกับปีพุทธศักราชใด ให้นักเรียนนำคศ 2007 มาตั้งแล้วบวกด้วย 543 ผลลัพธ์ที่ได้คือปีพศค่ะ คราวนี้ใครจะเป็นคนตอบครูคะว่าผลลัพธ์ที่ได้ตรงกับปีพศใด
หนูตอบได้ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ตรงกับปีพ.ศ. 2550 ค่ะ
เก่งมากค่ะจิน ปีคศ 2007 ตรงกับปีพศ 2550 ค่ะเอาละค่ะน้องๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องพุทธศักราช คริสต์ศักราช ฮิจเราะห์ศักราช ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ พศ หรือพุทธศักราช จะเริ่มต้นเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพาน การนับปีแบบพศ หรือพุทธศักราชนั้น นิยมใช้ในประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา ส่วนคศย่อมาจากคริสต์ศักราช โดยเริ่มนับตั้งแต่เมื่อพระเยซูประสูติ ซึ่งจะนิยมใช้ในประเทศที่นับถือศาสนาคริสต์ และฮศย่อมาจากฮิจเราะห์ศักราช เริ่มนับจากปีที่นบีมุฮัมมัดอพยพออกจากนครเมกะ นิยมใช้ในประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามค่ะ น้องๆ คะ และตอนนี้ได้เวลาร่วมสนุกกับกิจกรรมฉายเดี่ยวของเราแล้วนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆเลือกตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง พศย่อมาจากอะไร พุทธศักราช ข้อใดเป็นชื่อเต็มของฮศ ฮิจเราะห์ศักราช
ปีคศหรือคริสต์ศักราชเริ่มนับเมื่อใด
พระเยซูคริสต์ประสูติ
ปีพุทธศักราชห่างจากปีคริสต์ศักราชกี่ปี 543 ปี และถ้าปีนี้คศ 2015 จะต้องนำตัวเลขใดมาทำเป็นปีพศ นำ 543 มาบวก
น้องๆ คะ ได้เวลาเฉลยกันแล้วค่ะ พศ ย่อมาจากอะไร ตอบ พศ ย่อมาจาก พุทธศักราช ข้อใดเป็นชื่อเต็มของฮศ ตอบ ฮิจเราะห์ศักราช เป็นชื่อเต็มของฮจ
ปีคศหรือคริสต์ศักราชเริ่มนับเมื่อใด ตอบ ปีคศหรือคริสต์ศักราชนับจากพระเยซูคริสต์ประสูติ ปีพุทธศักราชห่างจากปีคริสต์ศักราชกี่ปี ตอบ 543 ปีค่ะ และถ้าปีนี้คศ 2015 จะต้องนำตัวเลขใดมาทำเป็นปีพศ ตอบ นำ 543 มาบวก จะได้ตรงกับปีพุทธศักราช 2558
เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับเรื่อง พุทธศักราช คริสตศักราช ฮิจเราะห์ศักราช ต่อไปครั้งหน้าเราจะได้รู้จักกับเรื่อง การสืบค้นเหตุการณ์ จะน่าสนุกขนาดไหนนั้น อย่าลืมติดตามกันนะคะน้องๆ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ
จากที่นักเรียนได้ดูวิดีโอเมื่อกี้นะคะ เราก็จะมาสรุปที่มาของศักราชในปฏิทินกันนะคะ ศักราชหมายถึงปีซึ่งจะใช้นับเวลาในรอบปีหนึ่งๆ เพื่อระบุเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในแต่ละปี และบอกลำดับปีเรียงต่อกันไป ซึ่งจะแบ่งการนับศักราชออกเป็นสองแบบ คือการนับแบบไทยและแบบสากลนะคะ ซึ่งในรูปนะคะก็จะให้นักเรียนเห็นปฏิทินไทยนะคะ ปฏิทินไทยก็จะปรากฏศักราชให้เห็นทั้งสองแบบก็คือพุทธศักราชหรือพ.ศ.นะคะ ซึ่งในปีนี้ก็จะเป็นปีพุทธศักราช 2563 นะคะ นี่คือเป็นปฏิทินที่ใช้นับแบบไทยนะคะ อันต่อไปนะคะ ก็คือคริสตศักราชหรือคศ 2020 นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคริสตศักราชสากลนะคะ ซึ่งใช้กันทั่วโลกนะคะ อันที่หนึ่งนะคะก็คือการนับพุทธศักราชหรือพศ การนับพุทธศักราชหรือพศ เริ่มนับจากปีที่พระพุทธเจ้านะคะปรินิพพานล่วงไปแล้วครบ1ปี ซึ่งจะนับเป็นพศ 1นะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้พระพุทธเจ้าก็ได้ปรินิพพานล่วงลับไปแล้ว 2,563 ปีนะคะค่ะก็ประเทศไทยนะคะก็เริ่มมีการใช้พุทธศักราชอย่างเป็นทางการในรัชกาลที่ 6 นะคะ แล้วก็มีการประกาศให้ใช้พุทธศักราชอย่างเป็นทางการเมื่อปีพ.ศ. 2456 ค่ะ 2. คริสตศักราชหรือใช้ตัวย่อว่าคศ.คริสตศักราชหรือคศ.เป็นศักราชที่ใช้ในประเทศซึ่งประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์โดยเริ่มต้นจากปีที่พระเยซูประสูติเป็นคศ. 1 และปัจจุบันคริสตศักราชถูกใช้มาเป็นศักราชสากลนะคะซึ่งใช้กันทั่วโลกนะคะค่ะพุทธศักราช ก็จะเกิดก่อนคริสตศักราชนะคะ เพราะว่าพระเยซูประสูติหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว 543 ปี ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะทราบว่าปีนี้เป็นคริสตศักราชที่เท่าใด ก็ให้นำ 543 มาลบกับปีพุทธศักราชปัจจุบัน และถ้านักเรียนอยากทราบว่าคริสตศักราชตรงกับพุทธศักราชใด ก็ให้นำ 543 เช่นกัน มาบวกนะคะ นักเรียนก็จะทราบว่าคริสตศักราชนี้ตรงกับพุทธศักราชอะไรนะคะ ตรงนี้นักเรียนพอจะเข้าใจแล้วนะคะ 3. ฮิจเราะห์ศักราชหรือใช้ตัวย่อว่าฮศ ฮิจเราะห์ศักราชหรือฮศ เป็นศักราชที่ใช้ในประเทศซึ่งประชาชนส่วนใหญ่นับถืออิสลามนะคะ ซึ่งประเทศที่ประชาชนนับถืออิสลามก็จะใช้ฮิจเราะห์ศักราชนะคะ ก็คือโดยเริ่มต้นการนับฮิจเราะห์ศักราชจากปีที่นบีมูฮัมหมัดอพยพจากเมืองมักกะไปยังเมืองเมดินา นับเป็นฮศ1ซึ่งตรงกับพศ 1165 หรือคศหรือคริสตศักราช 622 ค่ะ <coughs> ค่ะ หากจะเทียบปีฮิจเราะห์ศักราชเป็นปีพุทธศักราชก็จะต้องบวกด้วย 1,122 นะคะ เพราะว่าฮิจเราะห์ศักราชจะยึดถือวันเดือนปีทางจันทรคติอย่างเคร่งครัด จึงเดินตามปีสุริยคติไม่ทัน ทำให้คลาดเคลื่อนไม่ตรงกัน โดยทุก 32 ปีครึ่งจะเพิ่มขึ้นจากปีสุริยคติไป 1 ปีตลอด หรือจะพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ พุทธศักราชจะมากกว่าฮิจเราะห์ศักราชอยู่ 1,122 ปี และคริสตศักราชจะมากกว่าฮิจเราะห์ศักราชอยู่ 622 ปีค่ะ ค่ะ จากที่คุณครูได้ สรุปให้นักเรียนฟังแล้วก็ เปิดวิดีโอดูเมื่อกี้คุณครูหวังว่านักเรียนจะได้ ความรู้ เป็นอย่างมากนะคะ ค่ะวันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนทำ แบบฝึกหัดนะคะ ซึ่ง คุณครูจะให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกและเขียนเครื่องหมายกากบาท หน้าข้อที่ผิด นะคะ นักเรียนคนใดที่ที่บ้านมีเครื่องปริ้น นักเรียนก็สามารถที่จะปริ้นเอกสารออกมาทำได้นะคะ ส่วนคนไหนที่ไม่มีเครื่องปริ้นก็ไม่ต้องตกใจนะคะเราสามารถที่จะทำใส่สมุดได้นะคะ และเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาในไลน์ให้คุณครูดูด้วยนะคะ แบบฝึกหัด หน้าต่อไปนะคะก็คือจะให้นักเรียนสอบถามเพื่อนในโรงเรียน 10 คน ว่าเกิดพ.ศ.อะไรค่ะ แล้วให้นักเรียนนำมาคำนวณว่า ตรงกับค.ศ.อะไร แล้วบันทึกลงไปในตารางนะคะ คุณครูก็คิดว่าตรงนี้มันก็ไม่น่าจะยากนะคะ นักเรียนของคุณครูเก่งทุกคนสามารถที่จะทำได้ แบบฝึกหัดหน้าต่อไปนะคะก็คือ ให้นักเรียนบอกประโยชน์ของการเรียนเรื่องการ เทียบศักราชมา 5 ข้อนะคะตรงนี้คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนของคุณครูจะ ทำได้อย่างดี ใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะจบการเรียนการสอนเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ